ทุกท่าน ตั้งใจเจริญ ภาวนาสมาธิ และพิจารณาสภาวะธรรมสืบต่อไปทุกท่านตั้งใจนั่งในท่าขัดสมาธินะ วิธีนั่ง ในท่าขัดสมาธิ ให้ได้ผลดีนั่น คือการนั่ง ในท่า เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวา วางอยู่บนมือซ้ายที่หน้าตัก ให้นิ้วชี้ขวาจรดพอดีหัวแม่มือซ้าย ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่นคงไม่เผลอสติ หลับตาลงเบาๆไม่ต้องเม้มเปลือกตาให้แน่น หายใจลึกๆพอสบาย แล้วปล่อยกายตามสบายไม่เกร็ง เหลือบดวงตากลับนิดๆเหมือนเด็กทารก เวลานอนหลับสนิท จะเห็น ดวงตาของเด็กหมุนกลับไปข้างหลัง เหมือนกำลังชักจะตาย แต่นั่นเป็นอาการที่ ใจของเด็ก คือความเห็นด้วยใจความจำความคิดความรู้ ไปรวมหยุดนิ่งสนิท ตรงศูนย์กลางกาย อันเป็นที่ตั้งกำเนิดธาตุธรรมเดิม เหนือระดับสะดือสองนิ้วมือนั่นแหละ นี่เป็นอาการที่ ใจของเด็ก หยุดนิ่งสนิท หลับสนิท เมื่อเข้าใจดังนี้แล้วให้ท่านเหลือบดวงตากลับนิดๆเพื่อให้ความเห็นด้วยใจความจำความคิดความรู้ ซึ่งเป็นธรรมชาติสี่อย่างของใจ ที่ชอบจะฟุ้งซ่านออกนอกตัว ให้รวมหยุดเป็นจุดเดียวกันกลับไปข้างหลัง และก็รวมลงณภายใน โดยสังเกตลมหายใจเข้าออก ของเราเป็นช่องว่างโล่งลงไป สุดตรงศูนย์กลางกายระดับสะดือพอดี ศูนย์กลางกายระดับสะดือนั่นถ้าจะเปรียบ เหมือนมะนาวตัดครึ่ง เราหงายครึ่งมะนาวขึ้น ตรงศูนย์กลางไส้มะนาวผิวหน้าตัดนั่นแหละ เปรียบได้ดังศูนย์กลางกายระดับสะดือ เรากำหนดใจ นึกให้เห็น ดวงกลมใสสว่าง หรือพระแก้วขาวใส ให้ปรากฏขึ้น ในท้องของเรา ให้ศูนย์กลางดวงกลมใสสว่างหรือพระแก้ว ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางกายเหนือระดับสะดือ2 นิ้วมือ อันเป็นที่ตั้งกำเนิดธาตุธรรมเดิม เพื่อรวมใจ อันประกอบด้วยความเห็นด้วยใจความจำความคิดความรู้สี่อย่างนี้ ให้มารวมหยุดเป็นจุดเดียวกันที่นี่ นี้เป็นขั้นสมถภาวนา ให้ใจ อบรมใจด้วยอุบายวิธี ดังกล่าว ให้เป็นสมาธิแนบแน่นมั่นคง ได้ถึงขั้นฌานจิต เป็นสัมมาสมาธิอันจะเป็นไปเพื่อการเจริญปัญญา รู้แจ้งเห็นแจ้งในสภาวะธรรม และสัจธรรมตามที่เป็นจริงต่อไป ท่านจึงไม่ต้องลังเลสงสัย ตรึกนึกให้เห็นเครื่องหมาย เป็นดวงกลมใสสว่าง หรือพระแก้วขาวใส ปรากฏในท้องของเรา ให้ศูนย์กลางดวงกลมใสสว่างนั้น ตั้งอยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางกายเหนือระดับสะดือ2 นิ้วมือ พึงเข้าใจว่า ในดวงธรรม ก็มีกายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม ตลอดขึ้นไป จนถึงธรรมกาย และ ภายในกายในกายนั้นก็มีดวงธรรม เพราะฉะนั้น ท่านจะกำหนดดวงกลมใสสว่าง หรือพระแก้วขาวใส ก็ได้ทั้งนั้นแต่เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเข้าใจดังนี้แล้ว ให้ตรึกนึกเห็นจุดเล็กใสกลางดวงใส ตรงศูนย์กลางกายเหนือระดับสะดือ2 นิ้วมือ หรือ นึกให้เห็นศูนย์กลาง พระแก้วขาวใส ซึ่งต่อไปก็จะเห็นเป็นดวงกลมใส ปรากฏขึ้นตรงนั้นเหมือนกัน ถ้าใครกำหนดจุดเล็กใสกลางดวงใส ไม่ได้ถนัด ให้นึกเห็นเส้นตรงขาวใสสองเส้นตัดกัน เส้นหนึ่งจากหน้าท้องเหนือระดับสะดือ2 นิ้วมือไปจรดข้างหลัง อีกเส้นหนึ่งระดับเดียวกัน จากกึ่งกลางสีข้างขวาไปจรดกึ่งกลางสีข้างซ้าย เป็นเส้นตรงขาวใสตัดกันนึกให้เห็นด้วยใจ จุดตัดกันของเส้นตรงสองเส้นนั่นแหละ คือศูนย์กลางกายหรือตำแหน่งศูนย์กลาง อันเป็น เลิศธาตุธรรมเดิม ที่มีมาตั้งแต่มาตั้งปฏิสนธิวิญญาณ แล้วเจริญวัยขึ้นเป็นธรรม เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดสำคัญในการพิจารณา สติปัฏฐานสี่ คือมีสติพิจารณาเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตและเห็นธรรมในธรรมตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นให้เอาใจมารวมหยุดตรงนี้ด้วยอุบายวิธี3อย่าง อาโลกกสิณตรึกนึกให้เห็น ดวงกลมใสสว่าง ใจอยู่ในกลางของกลางจุดเล็กใสกลางดวงใส นี่อย่างหนึ่ง เรียกว่ากำหนดบริกรรมนิมิต และ กำหนดบริกรรมภาวนาท่องในใจ ด้วยองค์บริกรรมว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังกลางของกลางกลางของกลางจุดเล็กใสกลางดวงใสเนี่ย10 ครั้ง100 ครั้ง1,000 ครั้ง องค์บริกรรมภาวนานั้น คำว่าสัมมาย่อมาจากสัมมาสัมพุทโธ อรหัง สัมมาสัมพุทโธซึ่งแปลว่า พระผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ หมายเอาพระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้า ส่วนคำว่าอรหังแปลว่าพระผู้ไกลจากกิเลส และบาปธรรมทั้งปวง หมายเอาพระวิสุทธิคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อเรากำหนดองค์บริกรรมภาวนาด้วยคำว่า สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังอยู่นั้น ในเบื้องต้น พึงน้อมพระพุทธคุณ ในข้อพระปัญญาคุณ และพระวิสุทธิคุณของพระพุทธเจ้ามาสู่ใจเราเป็นพุทธานุสติ นี้เป็นอุบายวิธีที่สอง และสังเกตลมหายใจเข้าออกของเรา เป็นช่องว่างโล่งลงไปสุดตรงศูนย์กลางกายระดับสะดือ และ ให้มีสติรู้เห็นลมหายใจเข้าออก อยู่ตรงกลางของกลางศูนย์กลางดวงกลมใสสว่างตรงกำเนิดธาตุธรรมเดิมนั้น ให้มีสติ รู้ลมหายใจเข้าออกผ่านและกระทบดวงกลมใสสว่างนั่นแหละ นี้เป็น อานาปานสติ อุบายวิธี สงบใจคืออาโลกกสิณหนึ่ง อานาปานสติหนึ่ง พุทธานุสติหนึ่ง จึงเป็นกรรมฐานที่มีอานุภาพมาก เหมาะกับจริตอัธยาศัยของบุคคลทุกจริตอัธยาศัยอีกด้วย เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องลังเลสงสัย เมื่อท่านเข้าใจดังนี้แล้ว ให้ปล่อยใจให้ดิ่ง อยู่กับองค์บริกรรมนิมิตนึกเห็นด้วยใจ เป็นจุดเล็กใสกลางดวงใส พร้อมกับสังเกตลมหายใจเข้าออกที่ผ่านและกระทบดวงกลมใสนั้น พร้อมทั้งบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง กลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางจุดเล็กใสกลางดวงใสนั่น จนกระทั่งใจสงบหยุดนิ่ง ไม่เกาะเกี่ยวด้วย อารมณ์ภายนอกใดทั้งสิ้นค่อยๆหยุดและสงบ จะเห็นดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายเป็นดวงใสสว่างปรากฏขึ้น เมื่อท่านเห็นแล้ว ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องยินดียินร้ายทำใจให้สงบ ไม่ต้องกำหนดบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรหังอีกต่อไป คงรวมใจหยุดในหยุดกลางของหยุดกลางของกลางกลางของกลางดวงธรรมนั้น หยุดนิ่งเห็นใสแจ่มอยู่ ขนาดมาตรฐานปานกลางเท่าฟองไข่แดงของไข่ไก่ อย่างโตเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ เมื่อท่านหยุดนิ่ง ลงไปตรงกลางของกลาง ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายนี้ มีข้อสังเกตอยู่ว่า จะเห็นภายในดวงนั้น ประกอบด้วย ดวงเล็กๆเรียกว่าศูนย์ อีก5ศูนย์คือศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้าย ศูนย์ข้างหน้าเป็นธาตุละเอียดของธาตุน้ำขวาธาตุดินหลังธาตุไฟซ้ายธาตุลม เรียกว่ามหาภูตรูปสี่ นี่แหละติดมาตั้งแต่มาตั้งปฏิสนธิวิญญาณ เป็นกะละละรูปกลางกำเนิดธาตุธรรมเดิมนั่นแหละ ตั้งอยู่ในท่ามกลางธาตุละเอียด ของรูปขันธ์ กลางกำเนิดธาตุธรรมเดิมนั่นเอง ทำหน้าที่ ควบคุมส่วนที่เป็นของเหลว ของหยาบแข็งอุณหภูมิและลมปราณที่ปรนเปรออยู่ในร่างกายให้อยู่ในสภาวะพอเหมาะ และเจริญวัยขึ้นเป็นทารกในครรภ์ แล้วก็คลอดออกมาเจริญเติบโตมาจนถึงบัดนี้แหละ มหาภูตรูปสี่นั่นแหละ สำคัญนักเชียว เราหยุดนิ่งกลางของกลาง ดวงใสอยู่ตรงกลางนั้นคืออากาศธาตุ กลางอากาศธาตุ เป็นวิญญาณธาตุเห็นเป็นจุดเล็กใสประมาณเท่าเมล็ดโพเมล็ดใส นี่แหละธาตุทั้งหกนี่ประชุมกันเนี่ย ในท่ามกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกาย ทำให้เป็นกายมนุษย์ที่ขยายส่วนหยาบออกมาจากธาตุละเอียด ของรูปขันธ์ เมื่อมาตั้งปฏิสนธิวิญญาณกลางกำเนิดธาตุธรรมเดิม ที่มดลูกของมารดาเป็นกะละรูปกะละละรูป แล้วเจริญวัยขึ้นดังกล่าวแล้วอยู่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเอาใจไปหยุดนิ่งตรงนี้หยุดในหยุดกลางของหยุดหยุดในหยุดกลางของหยุด กลางของกลางดวงกลางของกลางกายให้ใสสว่าง พอหยุดนิ่งถูกส่วนศูนย์กลางขยายว่างออกไป จะปรากฏดวงใสแจ่มยิ่งกว่าเดิมขึ้นมาแทนที่ ดวงกลมใสแจ่มนี่เมื่อเราใจหยุดนิ่งกลางของกลางนั้นแล้ว ใจของเราจะบริสุทธิ์ผ่องใส เจตนาความคิดอ่านจึงดี ไม่พิรุธเสียหาย ความประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาก็สงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษ จึงชื่อว่าดวงศีลเป็นศีลบริสุทธิ์ในกรรมฐาน หรือศีลานุสติ หรือศีลเห็น เมื่อบุคคลประพฤติปฏิบัติไม่ดีทุศีลดวงศีลนี้จะขุ่นมัวไม่ผ่องใส ด้วยเจตนาความคิดอ่านไม่ดี แต่สำหรับผู้ที่ มีศีลมีสัตย์ มีศีลบริสุทธิ์อยู่ ก็จะปรากฏดวงศีลนี่แหละใสแจ่มอยู่ เมื่อใจหยุดนิ่งกลางของกลางดวงศีลนี้ เป็นอันกายวาจา ด้วยเจตนาความคิดอ่านที่ดีบริสุทธิ์ผ่องใส หยุดนิ่งกลางของกลางดวงศีลนี่แหละให้ใสแจ่มอยู่ ชื่อว่าศีลวิสุทธิ ความหมดจดแห่งศีล อันจะเป็นไปเพื่อสมาธิ ใจหยุดนิ่งกลางของกลางกลางของกลางดวงศีลถูกส่วนเข้า ศูนย์กลางขยายว่างออกไป จะปรากฏ ดวงสมาธิ คือเมื่อใจเราหยุดในหยุดกลางของหยุดกลางของกลาง ดวงใสสว่างนี่แล้ว ประกอบด้วยองค์ห้า คือวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา นี้เป็นเบื้องต้นของปฐมฌาน ประกอบด้วยองค์ห้าคุณเครื่องกำจัดกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญาให้หมดไป จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสควรแก่งาน ชื่อว่า จิตตวิสุทธิ ความหมดจดแห่งจิต ศีลวิสุทธิและจิตตวิสุทธินี่แหละ เป็นรากเหง้า สำคัญที่จะให้เกิดวิปัสสนาและเจริญขึ้นเป็นปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะสืบต่อไปตามลำดับ เมื่อท่านทั้งหลายได้เข้าใจดังนี้แล้วตั้งใจแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศล ให้แก่สรรพสัตว์โลกทั้งหลายไม่มีประมาณมีคุณบิดามารดาพระอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติมิตรและสัมพันธชนเป็นต้นทั้งมนุษย์และอมนุษย์ ด้วยตั้งจิตอธิษฐานว่าขอสรรพสัตว์โลกทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ทุกกายทุกใจเลย อย่าได้มีเวรมีภัยเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายเถิด สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสเตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวัน